พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ขึ้นสูงละ ริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ วัดที่เห็นเมื่อกี้ก็คือวัดกกราก ตอนนี้ก็ น้ำกำลังลง นะคะ น้ำกำลังลงอยู่ ที่เห็นเป็น ปื้นๆสีดำๆในน้ำนี่นะคะ นี่นะคะคือฝูงปลากระบอกนะคะ ลูกปลากระบอก ตอนที่มันยังเล็กๆ ยังไม่โตมาก มันจะอยู่แถวริมชายฝั่งแม่น้ำ แต่เดี๋ยวถ้ามันโตเนี่ย มันก็จะออกไป ทะเลหมด เราก็จะไม่เห็นนะคะ แต่ตอนช่วงเนี้ยจะมีเยอะมาก แล้วก็บางทีก็มีคนมาลอยอวน เพื่อจะจับปลากระบอกพวกนี้แหละ อันนี้ก็บรรยากาศฝั่งวัดกกกาก ที่เห็นตรงกันข้าม หนาแน่นมากค่ะปลากระบอก ค่ะ